สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วผมกับช่องคุณชายพารวยครับผมที่เก่าที่เดิมเวลาเดิมเกมเดิมค่ายเดิมครับผมฟันเกมมิ่งกับเว็บเดิมครับผม LSM เก้าสิบเก้า นะวันนี้ ไม่ไหวว่ะ เออตังในมือมันสั่นขออนุญาตนะครับผมวันนี้เติมมา ห้าพัน บาทเดี๋ยวมาเล่นห้องนี่ค่อนข้างสูงสุดเลย สูงสุดของเกมนี้ก็อยู่ที่อ่า ขั้นต่ำนะขอขั้นต่ำ <laughs> ขั้นต่ำสูงสุดของเกมนี้ก็คือห้าสิบบาทนะครับผมโอ้โห ซึ่งบอกเลยว่าไม่แนะนำให้คนเนี่ยทุนน้อยเนี่ยมาเล่นห้องนี้นะถึงมันจะเสี่ยงอ่ะเออ แต่บอกเลยว่าถ้าเสี่ยงแล้วคุ้มเนี่ยก็ค่อนข้างยอมนะเออ เบ็ดสูงสุดของห้องนี้นะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับผมโอ้โหถึงว่าตีทีระเบิดระเบ้ออะตีทีเดียวนี่กะรวยกันเลยอ่ะเออ <laughs> ก็ สำหรับใครที่อยากเล่นนะผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเช่นเคยครับผมหรือแอดกันไปได้ครับผมที่ LSM ผมเป็นสามหกเก้านะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมมาลุยกันดีกว่าครับผมเปิดไปที่เบ็ดหนึ่งร้อยเลยนี่ตีผมบอกเลยว่าตีไม่เยอะจริงหนึ่งสองสามเฮ้ย แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วเหมือนเหมือนมีกลิ่นเอ้ย ดูดิดูดิ คือกบประพันหนึ่งอ่ะก็ค่อนข้างคุ้มปะล่ะโดนไปทีนึงอ่ะเออ โอ้โห ผมบอกเลยว่า ทุนน้อยๆนี่อย่าเล่นนะอย่ามีอาจลองเล่นนะเออ คือทุนขั้นต่ำของห้องเนี้ยบอกเลยว่า น่าจะสองพันกำลังดี เฮ้ย มาอีกพันหนึ่งนะโอ้ขออนุญาตลดเบ็ดเลยเลยเมื่อกี้แบบ ตึงตึง มาดิครับก็มาดิครับ เออเออมาดีราชาคือบอกเลยว่าการที่จะแตกราชาหรือตัวเกาะเนี่ย เป็นอะไรที่ทุกคนต้องตัดทิ้งจากห้องนี้เลยซึ่งบอกเลยว่าถ้าจะเล็งพวกมันเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างดวงนิดนึง บอกเลยว่าไม่ใช่ดวงนิดนึงค่อนข้างดวงปืดๆเลยอ่ะเออโอ้ยมาดินี่ไง คือผมจะหวังจากห้องนี้ก็คือ มีแค่อ่า ตัว อ่าตุนเกราะเอ้ยไม่ใช่ตุนเกราะดิเขาเรียกว่าอะไรเม่นไม่ใช่เม่นไม่ มันคืออะไรวะไอตัวม่วงๆอ่ะ มันตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะตัวม่วงๆเมื่อกี้เออน่าน่าสนใจแล้วก็กระต่ายแล้วก็เป็นจะเป็นเม่นกบอะไรพวกนี้ที่ไม่เกี่ยวกับ ตัวใหญ่เลยเอออุ้ยดูดิร้อยห้าสิบได้อยู่เดี๋ยวเหลือสองพันแล้วเพื่อน สักตัวแล้วล่ะเออแต่ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะ ตีตัวใหญ่เอ้ยตีตัวใหญ่มั่งนะครับผมเออเผื่อแตก สักสองสามที เน้นๆกันไป มาร้อยห้าสิบครับจังหวะนี้สองร้อยไปเลย โอ้ยมาตุนนี้น่าสนใจนี่น่าสนใจ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น่าสนใจอยู่ รอก่อนใจเย็นใจเย็น ทำสมาธิใจร่มๆนะสองร้อยห้าสิบท่องไว้สองร้อยห้าสิบเพื่อน เดี๋ยว เอ้ยนี่นี่สองตัวนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันโอ้ยเจ็ดร้อยพอตัวเดียวพอตัวนู้นไม่แตกแน่นอนผมว่าผมว่านะว่าไม่แตกแน่นอน อ่ะไปอืม เบ็ดลดลดลดก่อนลดก่อนใจเย็นดีกว่า สอง สามไปโอ้โห โอ้เอ้ย ทีเดียวเลยเหรออุสี่พันครับผมท่านผู้ชม มาว่ะมาว่ะหกพันว่ะเริ่มอัพว่ะ โอ้โห อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์นะฝากด้วยนะครับผม ผมบอกเลยว่าอย่าคิดลองถ้าคุณไม่แน่พอนะกับห้องนี้นะครับผม อือหือ แล้ว ตัวนี้ยังไง ยังไงบอย ยังไงบอย Oh no <laughs> นี่นี่เออตัวนี้ดีกว่าโอ้ย หกพันเหรอเออคือแบบตัวตัวพวกเนี้ย มันแตกง่ายครับผมท่านผู้ชมพวกกระต่ายพวกเนี้ยคือผมบอกเลยว่ามันแตกง่ายใช่ไหมเออใครตีก็จะรู้พวกนี้มันค่อนข้างแตกง่ายอยู่ไม่เหมือนพวกตัวใหญ่ๆนะครับผม อือหือมาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับไม่แตกครับผม <laughs> คือผมบอกแล้วจะหวังกับตัวตัวพวกเนี้ยไม่ได้นะต้องตอดดีกว่าเน้นตอดดีกว่าเออตอดตอดไปดีกว่า อืม ตัวค่อนข้างเดือดนะ โอ้โหมา สองร้อยห้าสิบ ถึงไหม เฮ้ย ร้อยห้าสิบพูดผิด สองร้อยไปเลยมา เออจะพูดผิดทำไมวะ แล้วแล้ว ไอ้บ้าไม่นะเพื่อนสองร้อยห้าสิบเอ้ย โห สองพันไปดิสองพันไปดิ โอ้โห ต้องมาโอ้ย ห้าพันเลยเหรอ คือตัวเล็กห้าพันเลยเหรอโอ้หมื่นแล้วมานี่ เหลือสี่ร้อยมาดิได้อีกเท่าไหร่อะทีทีสองที ได้ทีกับอีกร้อยห้าสิบเออ โอ้ คือบอกเลยว่าคำเดียวว่าพอดีกว่าท่านผู้ชม คือหมื่นหนึ่งบวกมาทั้งหมดห้าพันนะครับผม ว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่ อาจจะตึงไปนิดนึงนะเออโอ้โหหมดกันไป ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอ้บวกมาทั้งหมด ห้าพัน บาทถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเดียวสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับ